สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเฮียโดพาหวนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสูตรให้ดูนะครับอ่าในโทรศัพท์นะครับ จะรีวิวสูตรให้ดูในโทรศัพท์นะครับผม อ่ะวันนี้เฮียมาอยู่กับเว็บ sbobet Auto นะครับอ่า ไม่ อ่าคือเว็บนี้มันง่ายสะดวกต่อการเล่นมากเลยครับ คือมันมีแอปพลิเคชันของตัวเองนะนี่ครับเนี่ยแอป sbobet Auto นะครับ มีแอปมีแอปพลิเคชันเล่นง่ายสะดวกสบายมากเลยครับ อ่า เนี่ย เนี่ยวิธีใช้สูตรแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ อ่ะง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ เฮียมากับทุนสามร้อยบาทนะครับเฮียมากับทุนสามร้อยบาทนะครับ อ่ะไปเราไปเล่นที่ เอส เอ Gaming นะครับ อ่ะ เข้ามาหน้าตาสูตรก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่า อ่า รอสักครู่นะครับ อ่าโอเค อืม ห้องไหนดี ผมขอหาห้องก่อนนะฮะอ่าห้องหกเหรอ ห้องหกก็ได้ครับอ่ะไปเราไปที่ห้องหกกันนะครับ ห้องหก เอ ศูนย์หก นะครับ เอ ศูนย์หก นี่ฮะเลือกห้องเว็บนี้แทงขั้นต่ำห้าบาทนะครับผมอ่ะแทงขั้นต่ำห้าบาทสูงสุด สองแสน นะครับสูงสุด สองแสน แทงขั้นต่ำห้าบาท อ่ะสูตรให้ไปที่ Player ครับ เดี๋ยวขอใส่ไป Player อ๋อไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรครับไม้นี้ ไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่ทันไม่เป็นไรครับผมอ่าไม่ทันไม่เป็นไรครับ ห้าแต้ม สามแต้ม เราไม่ทันว่ะ โหมันเจ็ดเอ้ยเราเจ็ดแล้วเนี่ยถ้าเราทันนี่เรากินนะเนี่ย นี่เห็นไหมเรากินนะเนี่ยครับมาสูตรถูกแล้วครับไม้แรกสูตรจะจดให้อัตโนมัติเลยครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อ่าสูตรให้ไปที่แดงครับผมอ่าแดงครับ อ่าใส่ไปหนึ่งร้อยบาท อ่า สำหรับคนที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บให้ข้างล่างเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่หน้าม้าและไม่มีเอี่ยวกับเว็บทั้งสิ้นนะครับ ที่ผมพูดเพราะเว็บนี้มันเว็บตรงแล้วผมเล่นมานานมาก หายห่วงเรื่องโกงครับผมไม่ต้องห่วง เรื่องโกงนี่ตัดออกไปได้เลย เรื่องโกงตัดออกไปได้เลยครับ เฮียขออนุญาตเซ็นเซอร์ยูทนะครับผม เนื่องจากเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แต่เดี๋ยวจะทำการถอนให้ดูนะครับท้ายคลิปไม่ต้องห่วงครับ โอเคเราปอกเก้าครับ บวกไม้หนึ่งครับ บวกครับ อ่า บวกนี่ไงครับ เห็นไหมครับ สูตร เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย สูตรจดไม้ต่อไป player ครับผม ไม้ต่อไป player ครับ เฮียขอใส่ไปที่ player หนึ่งร้อยบาทครับ อ่า ทุนน้อยก็เล่นน้อยครับ ทุนน้อยเล่นน้อยครับ ทุนเยอะเล่นเยอะครับ คิดใหญ่ได้ใหญ่ครับผม อ่า แต่ฟังนะครับว่าการเล่นเราควรมีสติและอย่างงมงายมากเกินไป เล่นแล้วได้ได้แล้วเลิกนะครับ เล่นได้แล้วเลิกนะครับ อ่า มาลุ้นกัน ไม้นี้ อ่า อันนี้คือสอนวิธีเล่นในโทรศัพท์แล้วนะครับ อ่า วิธีการใช้สูตรในโทรศัพท์ครับ คือแอปนี้มันมี คือเว็บนี้แอปพลิเคชันมันดีมากเลยนะฮะ คือเรามีแค่แอปเนี่ยก็คือสะดวกสบายกินขาดแล้วนะฮะ โอเคครับ ป๊อกแปดครับ ป๊อกแปดครับ สวยครับ บวกไม้สองครับผม บวกไม้สองครับ บวกแล้วสองไม้นะครับ อ่า สูตรยังให้ไปที่แดงครับผม อ่า สูตรให้ไปที่แดงครับ อ่า เฮียขอใส่แดงครับ แดง ใส่ไปเลยครับ อ่ะ ไม้นี้เฮียขอใส่ไปที่แดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่า เฮียขอใส่ไปที่แดง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่าจะได้บวกไม้นี้แล้วก็จะได้ถอนเลิกนะครับ ถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า เว็บนี้ฝากขั้นต่ำสิบบาทนะครับ ฟังนะครับ ฝากขั้นต่ำสิบบาท แล้วก็แทงเดิมพันแค่ห้าบาทนะฮะ แทงเดิมพันแค่ห้าบาท ฝากขั้นต่ำสิบบาท ถอน ถอนขั้นต่ำสองร้อยนะครับ ถอนขั้นต่ำสองร้อยนะครับ อ่า อ่า มันแปด เราว่าไง เรามีเก้าไหม เราอุ้ยชนครับ ชนครับ รอดตายครับ รอดตาย รอดตายครับผม รอดตาย ไม้นี้เสมอนะครับ เสมอนะครับ สูตรยังให้ไปที่แบงเกอร์นะครับ สูตรให้ไปที่แดงครับผม อ่า เล่นจริงบวกจริงให้ดูเลยนะครับ ไม่มีจัดฉาก ไม่มีเงินปลอม ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเฮียถอนให้ดูด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า แล้วแอปพลิเคชันนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับ เรา มันสะดวก มันทุย มันสะดวกสบายมากเลยนะครับ คือเรามีแอปพลิเคชัน เราสามารถเปิดเข้าในเน็ตเพื่อเข้าใช้งานสูตรได้เลยนะครับ อ่า มันไม่ต้องเข้าในเว็บนะครับ ไม่ต้องเข้าในเว็บนะครับ ไม่ต้องเข้าในเว็บเลย ในเว็บอาจจะใช้สูตรไม่ได้นะครับ อ่า มันก็มันก็ได้นะครับ มันใช้ได้นั่นแหละ แต่ว่ามันต้องเปิดสองเครื่อง ต้องเปิดสองเครื่องนะครับผม อ่า มันคู่อีกแล้ว มันแปดอีกแล้ว โอ้โห มันคู่ คู่สอง รู้สึกคู่จะมาสามตาติดแล้วนะ ใครเล่นคู่นี่บวกแน่นอนครับ ผมบวกแน่นอน ใครเล่นคู่ อ่า ไม้นี้ผิดครับผม ไม้นี้ผิดไม่เป็นไรครับ ไม้นี้ผิดไม่เป็นไร สูตรให้ทบไม้สอง แต่สูตรไม่บอกผลนะครับ สูตรไม่บอกผล เรารอครับ เรารอครับ เราไม่ต้องรีบครับ ไม้ต่อไปเฮียจะขอเทนะครับ แต่สูตรให้รอนะครับ เราก็รอครับ อ่า มีได้มีเสียนะครับ มีได้มีเสียสูตรมันก็ไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับ เราก็ต้องเหลือเงินทบด้วยนะครับ มีเงินทบด้วยนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ มีเงินทบกันด้วย อ่า ไม้นี้สูตรให้ผ่านนะฮะ แล้วการที่มีแอปพลิเคชันนี่มันดีมากเลยฮะ คือมันง่ายสะดวกต่อการเล่นและเข้าใช้งาน ไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าบนเว็บนะครับ มันวุ่นวายนะครับ แล้วต้องกรอกรหัสคือในแอปพลิเคชันคือมันเซฟรหัสไว้ให้เราได้เลยนะครับ อ่า เราหายห่วงได้เลยนะครับ เราหายห่วงได้เลย ไม้นี้สูตรยังให้ไปที่รอสูตรนะครับ อ่า เราก็เลือกที่จะรอนะครับ เราไม่เล่นนะครับ เราไม่เล่นนะครับ สูตรให้รอเรารอครับ เราไม่เล่นครับ สูตรให้เล่นเราค่อยเล่นครับผม อ่า อย่าลืมนะครับ ผมไม่ใช่หน้าม้า แล้วไม่มีหุ้นส่วนกับเว็บ ไม่มีเอี่ยวกับเว็บทั้งนั้นนะครับ พูดไว้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเว็บทั้งสิ้น อ่า ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเว็บทั้งสิ้น แต่ที่มาพูดเพราะว่าผมเล่นมานานแล้ว แล้วผมก็เล่นแต่เว็บนี้ ไม่เคยย้ายเว็บไหนครับ ไม่เคยย้ายเว็บไหนเลยนะครับ พูดจริง เล่นจนเป็นลูกค้า วี ไอ พี แล้วครับผม อ่า ไป สูตร สูตรให้ผ่านนะ เราผ่านนะครับ ไม้นี้ อ่า เฮียเล่นบนโทรศัพท์ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ อ่า สำหรับใครที่ใช้ iPhone ก็เล่นได้ครับ iOS ก็เล่นได้เหมือนกันครับผม มัน แต่การที่เราเล่นเนี่ย เราเล่นแบบมีแอปพลิเคชันมันดีมาก คือมันเข้าใช้งานสูตรได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช้เครื่องเดียวก็ได้นะครับ อืม แต่ถ้า ไอ อ่า แต่ถ้า Android มันจะเปิดสองหน้าก็ง่าย ง่ายขึ้นเข้าไปใหญ่ฮะ อ่ะ ไม้นี้สูตรให้ไปที่แดงนะครับ Banker Top นะครับ อ่ะ เฮียขอใส่แดงเทเลยนะครับ ไม้นี้ครับผม อ่ะ เฮียขอใส่แดงเทเลยนะครับ บวกไม้นี้เฮียจะไปถอนให้ทุกคนดูเลยนะครับเฮียจะไปถอนให้ทุกคนดูนะครับอ่าบวกไม้นี้เฮียจะไปถอนให้ทุกคนดูเลยนะครับอ่า เฮียไปถอนให้ทุกคนดูเลยนะครับ เล่นจริงถอนจริงนะครับ อ่า เปิดมาขอสวยๆนะอีหมวยขอสวยๆนะ กงว่าไงเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน โอเคมันสี่ ป๊อกแปดป๊อกเก้าว่าไงป๊อกแปดป๊อกเก้าว่าไงป๊อกแปดโอเคครับสวยครับเจ็ดเจ็ดแต้มครับเจ็ดแต้มครับสวยครับสวยครับ อ่ะกงว่าไงกงว่าไงครับกงว่าไงครับโอเคครับบวกครับบวกครับบวกครับอ่าเห็นไหมครับสูตรดีจริงไหมดูเอานะครับเราหาเงินง่ายๆนะครับผมวันละสามร้อยห้าเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วช่วงนี้เป็นโควิดนะครับโควิดกำลังระบาดอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเราหาเงินสามร้อยใช้พออยู่พอกินแล้วนะครับวันหนึ่งก็อยู่ได้สบายแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮียมาโชว์ถอนให้ดูเลย อ่ะเฮียคลิกเนี่ยเข้าคลิกเข้าไปที่ยอดเงินครับแล้วเข้าไปที่คำว่าถอนครับ และกดรียอดเงินครับ แล้วรอสักครู่นะครับ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเงินขึ้นแล้วนะครับรีก่อนทุกครั้งที่จะถอนนะครับอ่าเฮียจะถอนให้ดูเฮียจะถอนทั้งเศษด้วยนะครับ อ่าเฮียขออนุญาตเซ็นเซอร์รหัสผ่านนะขออนุญาตเซ็นเซอร์รหัสผ่านนะครับ อ่าขออนุญาตเซ็นเซอร์รหัสผ่านนะครับ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยอ่าจำนวนการถอนคุณคือ นี่ครับหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับกรุณารอสักครู่อ่า แล้วบอกไว้ก่อนนะครับเว็บนี้ฝากไวถอนไวแน่นอนครับฝากไวถอนไวแน่นอนอ่ะเดี๋ยวรอเงินเข้านะครับ เดี๋ยวเฮียจะรอเงินเด้งเข้านะครับมันจะมีแจ้งเตือนของแอปกสิกรให้ดูอยู่นะครับว่าเงินเข้าเร็วแค่ไหนเมื่อกี้เราแจ้งถอนกี่โมงนะครับเราแจ้งถอน หนึ่งทุ่มแปดนาทีนะครับหนึ่งทุ่มแปดนาทีเราจะมาดูกันว่ายอดเงินเข้ากี่โมงครับอ่ะยอดเงินจะเข้ากี่นาทีครับพูดผิด อ่ะ เรารอครับเรามารอกันครับยอดเงินจะเข้าสักกี่นาทีอ่ะมาดูเลยนะครับว่ายอดเงินจะเข้ากี่นาทีให้ดูเห็นเห็นไปเลยนะครับ อ่า คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ คือผมมารีวิวเต็มๆเลยครับรีวิวสูตรรีวิวการเล่นรีวิวเว็บให้ดูนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่มีเอี่ยวกับเว็บและไม่มีหุ้นส่วนนะครับแต่ที่ผมมาพูดเพราะว่าผมมันดีจริงผมเล่นมานานแล้วด้วยครับอ่า ใครอยากได้รับสูตรและ เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะครับใครอยากเข้า เข้ากลุ่ม วี ไอ พี และรับสูตรนะครับ แอดมาที่ แอท เอส เอ็ม อาร์ เก้าสี่หกแปด เจ นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ แอท เอส เอ็ม อาร์ เก้าสี่หกแปด เจ นะครับอ่า ไลน์จริงเฮียโดนะครับ ไลน์ไลน์แอดจริงของเฮียโดนะครับ อ่า ลองเงินเข้าสักครู่นะครับอ่าตอนนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วฮะ และแอดจริงเฮียต้องมีผู้ติดตาม สามร้อย นะครับ ตอนนี้คาดว่า ตอนนี้คาดว่าน่าจะประมาณ สามร้อย หรือเปล่านะครับ ประมาณ สามร้อย สามร้อย สี่ร้อย นะครับ ประมาณนี้ครับ เฮียก็ลืมแล้วนะครับ ไม่ได้เข้าไปเช็ค อ่ะ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รับสูตร อยากได้เว็บดีๆ อยากได้กลุ่ม วี พี นะครับ ทักมาที่ แอท เอส เอ็ม อาร์ เก้าสี่หกแปด เจ ได้เลยนะครับ อ่า โอเคครับ รอสักครู่นะครับ ผ่านไปประมาณ สอง นาทีแล้ว อ่า ผ่านไป สอง นาทีแล้วนะครับ ผ่านไป สอง นาทีแล้ว เรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าเงินจะเข้ากี่ กี่นาทีครับ อ่า ผ่านไป สอง นาทีเองนะครับ เรารอได้ครับ สอง นาทีครับ ฟังเพลงรอไปครับ ฟังเพลงรอไปครับ คลิปนี้จะนานหน่อยนะครับ แต่ แต่ทำให้เห็นสดๆเลยนะครับ ว่าไม่มีการจัดฉาก ไม่ใช่เงินปลอมนะครับ อ่า อ่า ผ่านไป สาม นาทีแล้วครับ ผ่านไป สาม นาทีแล้ว ผ่านไป สาม นาทีแล้วนะครับ อ่า ระหว่างรอเงินเข้า เรามาดูเว็บมีอะไรบ้างครับ อ่า นี่ครับ หน้าตาเว็บมีหวยด้วยนะครับ นี่หวย Lexi เอส เอ เอ จี มีหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อผู้ที่สล็อตทำสล็อตแตกนะครับ อ่า เงินเข้าแล้วนะครับ สาม นาทีเองนะครับ สาม นาทีเองนะครับ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เว็บแจ้งให้ด้วย เว็บแจ้งให้ด้วยครับ แอปก็แจ้งให้ด้วยนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ